สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ก็เป็นข้อที่ สองร้อยแปดสิบสาม นะครับ ข้อใดไม่สามารถเป็น right side view ของภาพ orthographic ที่ให้นะครับ ก็คือไม่สามารถเป็นภาพด้านข้าง ของภาพภาพฉายที่ให้นะครับ ภาพตรงนี้ก็คือรูปด้าน front นะครับ ตรงนี้คือรูปด้าน top รูปที่หายไปก็คือรูป R ด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมมองที่สามก็คือรูปด้านข้างตรงนี้นะครับ อันไหนไม่สามารถมาเป็นรูปด้านหน้ากับด้านบนของนี้ได้นะครับ ก็พิจารณาดูคร่าวๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่แตกต่างตรงข้อนี้นะครับ ข้อสอง ซึ่งมันจะแหว่งด้านหลังนะครับ ทำให้ตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นเส้น hidden line ถ้ามองจากด้านหน้าเข้าไปตัวนี้จะเป็นเส้น hidden line นะครับส่วนอื่นๆก็รูปทรงก็จะอยู่ด้านหน้าหมดนะครับ จะไม่อยู่ด้านหลัง ส่วนด้านโค้งตรงนี้ก็จะไม่เห็นนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนะครับ เราก็ลองไปดูในโมเดลสามมิติกันนะครับ นี่นะครับ คือรูปทรงโมเดลสามมิติข้อรูปที่หนึ่งนะครับ นี่คือรูปที่สอง รูปที่สาม และรูปที่สี่นะครับ ตรงนี้มามองด้านหน้านะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ ตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับคือรูปที่หนึ่ง นี่คือรูปที่สองนะครับ ตรงนี้คือรูปที่สาม รูปที่สี่ แล้วนี่ก็คือรูปด้าน top ด้าน top ของแต่ละรูปนะครับ ก็จากคำตอบนะครับ ข้อที่ถูกต้องนะครับ ก็คือรูปข้อที่สองนะครับ ไม่สามารถเป็นไอรูป orthographic ที่ให้ได้นะครับ เพราะว่ามีเส้น hidden line เกินมานะครับ รูปนี้มาดูข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นข้อที่สองร้อยแปดสิบสี่ นี่ก็เป็นมุมมองที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้รูปด้าน front อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปด้าน side นะครับด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นรูปด้าน top ที่หายไป ก็ดูจาก รูปด้านข้างนะครับ เพราะว่าจั่วตรงนี้จะเอียงมาทางด้านหลังนะครับ เวลาเรามอง รูปด้าน top มันก็จะเอียง แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จั่วอยู่ตรงกลางตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนมาหน้า แล้วก็นี้ค่อนไปข้างนะครับ แต่ ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สี่นะครับ เพราะว่ามันจะเอียงมาด้านหลังนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ก็คือรูปทรงสามมิตินะครับ ด้าน front นะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามันจะเอียงไปด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือรูปด้าน top นะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ โอเคครับสำหรับ ข้อที่ สองร้อยแปดสิบสาม และ สองร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคครับ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ